สวัสดีครับ ถ้าคุณกำลังหาอูคูเลเล่ราคาเริ่มต้นอยู่ คุณมาถูกที่แล้วครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำบางรุ่นให้ลองเลือก
ส่ง ส่งไว้ให้พี่ไพวัน
สำหรับตัวแรกครับ แนะนำ Flight Ukulele ครับ มีให้เลือกหลายสีเลยนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับ มีสรรพคุณทนทานเป็นพิเศษ เพราะว่า body เนี่ย แล้วก็คอทำจากพลาสติก เอ บี เอส ครับ ในขณะที่ไม้หน้าเนี่ยเป็นไม้จริงๆนะครับ ซึ่งเราจะเห็นลายไม้ทะลุมาด้วย ตัวนี้พิสูจน์มาแล้วครับ เล่นง่าย เสียงดีเกินราคาครับ สำหรับใครที่ชอบลวดลายครับ ก็จะมีประเภทลวดลายด้วยนะครับ ซึ่งลวดลายที่เราคัดมาเนี่ย เป็นตัวที่มีลวดลายแล้วก็เล่นดีเสียงดีด้วยนะครับ ก็เป็นของไฟล์เช่นกัน อันนี้เป็นลายแมวนะครับ สำหรับตัวนี้ที่ผมถือเนี่ยราคา สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับ เป็นไซส์คอนเสิร์ตก็เสียงก็จะทุ้มขึ้นมาอีกนะครับ สำหรับใครที่อยากได้อะไรที่เป็นมาตรฐานสากลเป็นไม้ไม้สำหรับใครที่อยากสำหรับใครที่อยากได้อะไรที่มันเป็นไม้ไม้ครับ แนะนำอันนี้ครับ aNueNue บี หนึ่ง ไซส์โซปราโนครับ พร้อมกันนี้ก็จะมีไซส์คอนเสิร์ตและก็เทนเนอร์ด้วยนะครับสำหรับนี้ก็เป็นอูคูเลเล่รุ่นมาตรฐานครับ ที่เล่นดีเสียงดีแล้วก็โรงเรียนชั้นนำหลายที่ก็เลือกให้นักเรียนเขาใช้นะครับ และยังมีอีกหลายรุ่นนะครับ ให้เลือกถ้าเกิดว่าคุณหาอูคูเลเล่ดีๆสักตัวเนี่ย ที่นี่ครับ เรามีแต่อูคูเลเล่ดีๆ แล้วก็พร้อมจะให้คำแนะนำตลอดเวลาครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ